ใครทำก็ขึ้น
ท่านทั้งหลาย
ทำดีผู้นั้นก็จะออกทางดี
สังขารทั้งหลายมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา
ทำชั่วก็จะออกทางชั่วไปไม่ได้เลยอันนี้ ท่านจึงเรียกว่ากรรม เหนือมากทุกอย่างเหนือมากกว่าทุกอย่างนัตถิกัมมะสมังพลัง
จงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลาย ตามความเป็นจริงเถิด
ไม่มีอิทธิพลใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วไปได้เลยฟังดิ
น้ำตาของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้
อันนี้เหนือทุกอย่างเลย ใครจะเก่งขนาดไหนเอาเก่งให้ทำไป
มีมากเหลือเกิน กระดูกที่เขาทอดทิ้งทับถมกับดิน
ไอ้อำนาจแห่งความ ที่จะครอบความเก่งนี่
จนไม่มีช่องว่าง
คือกรรมนั่นเอง
บนพื้นแผ่นดินนี้
ผลของกรรมอยู่ข้างบน
เป็นที่น่าสังเวชสลดจิตยิ่งนัก
ทำลงไปเท่าไหร่คน คนนี้กวาดบาทเดียวทีเดียวหมด
บุคคลเมื่อยังติดอยู่ในรูป
มันเป็นอย่างนั้นนะ
รส
นี่แหละพระพุทธเจ้าทรงอย่างทราบอย่างทราบพระอรหันต์ทั้งหลายผู้เชี่ยวชาญท่านอย่างทราบนั้น
เสียง และโผฏฐัพพะ เขาเหล่านั้น ย่อมจะพ้นจากโลกมิได้เลย
ไปปิดท่านได้ยังไง ก็ตาท่านมี
สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
แล้วจะปิดไม่ท่านเห็นได้ยังไง ไอเราตาบอดจะไปปิดท่านผู้ตาดีปิดได้ยังไงฟังที่น่ะ
ตั้งอยู่เป็นธรรมดา ดับไปเป็นธรรมดา